วันเนี้ย กูจะมาหาเพื่อนคนหนึ่ง มันเลี้ยงสัตว์มีพิษ เฮ้ย อุปจอก ไปตามหามันมา
มึงเป็นไร ไปถ่ายหนังโอ้ยมาถ่ายอะไรเนี่ย ไร้สาระ
ถ่ายอะไร อ้าว
มึงเป็นไรเนี่ย
ก็เราไม่ได้เตรียมบทมาเหรอ
ไม่เตรียมอะไร
ไม่เราแสดง
ไม่ เตรียมอะไรไปเร็ว ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วตอนนี้คุณอยู่พวกเรานะฮะ EW Studio
EWStudio
อย่าลืมกด sub ด้วย
ของกู โอเคฮะแล้ววันนี้เรามาถึงบ้านของนรนเดอะนิมอล
มาจากช่องอะไร
นรน Exotic
อะไร
นั่นแหละ <laughs> นรน Exotic ไม่ใช่ชาวเอฟเฟกต์นะเสียงจริงๆ
เป็นจิ้งหรีดที่อยู่ในห้องจริงนะ
คือต้องเท้าความว่านรนเนี่ยเป็นเพื่อนพวกเรามานานแล้วก็3 ปีแล้วล่ะแล้วนรนเนี่ยทำช่องเกี่ยวกับสัตว์อะไรพวกนี้แล้วก็เลย
ใช่
มีความสนใจ
ช่องนี้ทำคอนเทนต์ประมาณไหนนะครับถึงจะลงคลิปประมาณไหน
ประมาณ ก็จะลงคลิปเกี่ยวกับพวก สัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงแปลกครับไม่ใช่หมาแมว
ที่ไม่เลี้ยงหมาแมวเพราะเขาไม่ให้เลี้ยงใช่ไหม
อ่ะใช่ครับและอีกอย่าง
ก็คือแฟลตนี้ไม่ให้เลี้ยงหมาแมวนะฮะ
มันผมรู้สึกว่ามันดูธรรมดาไปด้วยแค่นั้นเอง
ชอบความแบบแตกต่าง
อ๋อ ชอบ ไม่หรอกมันไม่ชอบหมา
ถ้าเอาสัตว์ที่มึงเลี้ยงแล้วเอาหมามาเปรียบเทียบแบบกูกลัวสัตว์ที่มึงเลี้ยงมากกว่า
ทำไมถึงชื่อแบบช่องว่านน Exotic
Exotic ก็มาจาก Exotic Pet ครับที่แปลว่าสัตว์แปลกที่ไม่ใช่อะไรก็ตามที่มันแบบมันดูแบบเจอได้ทั่วไปอ่ะ
สัตว์แปลกนี่มันมีเสน่ห์ยังไงครับมันแบบ
ก็ เราต้องทำความเข้าใจกับเขาตอนเลี้ยง
มึงเลี้ยง
สัตว์แต่ละตัวมันเลี้ยงไม่เหมือนกันสมมุตินะหมาคนละพันธุ์เลยไซบีเรียนหรือว่าคอกี้อะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม
มันก็เลี้ยงคล้ายๆกันใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกแบบผมจะยกตัวอย่างกระรอกกับชูก้าเนี่ยถึงจะคล้ายๆกันแต่ก็มีความแตกต่างกันเยอะพอสมควร
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้ เลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากด้วยแค่เราต้องทำความเข้าใจกับมันแค่นั้นเอง
คือเอาง่ายๆชอบความแตกต่างแล้วแบบว่าเทคนิคในการเลี้ยงที่แบบหลากหลาย
อืม ก็คือชอบความแบบยุ่งยากในการเลี้ยงอะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อเรียกงั้นก็ได้
ความน่ารักของพวกสัตว์พวกนี้คืออะไรของนรน
น่ารัก
สำหรับตัวเองอ่ะความน่ารักคืออะไร
จริงๆสัตว์แปลกเนี่ยคือมันไม่ได้แค่น่ารักอย่างเดียวคือมันเท่ด้วย
เฮ้ยมันเท่
มันเท่
มันจ้าบว่ะ
ผมจะยกตัวอย่างนะถ้าสมมุติว่าเราคุยกันอยู่กันในกลุ่มเพื่อนเนี้ย
อืม
อืม
สมมุติอยู่ๆมันโยงเข้าเรื่องสัตว์เนี่ยเฮ้ยบ้านฉันเลี้ยงหมานะหมาฉันน่ารักมากเลยอะแล้วเกิดผมตอบไปว่าบ้านเราเลี้ยงตะกวดอ่ะ
อ่า
<laughs> กูว่า
เขาก็คงไม่ยุ่งกับคุณอ่ะ
เออ มันคงแบบมันไม่รู้ว่าเท่หรอกแบบ อย่างว่ะ
ตอนแรกๆเลยที่แบบว่าเลี้ยงสัตว์แปลกอ่ะ
เลี้ยง
ตอนแรกๆที่เลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงตัวอะไรมาก่อน
ตอนแรกๆเลยก็เลี้ยงปลาทอง
อุ้ย
นะยังไม่แปลกนะ
ยังไม่แปลก
ปลาทอง
ยังไม่แปลก
ยังไม่แปลก
ตอนแรกเลี้ยงปลาทอง สมัยตอนนั้นแบบเพิ่งรู้จักเอ้ยมันคือตัวอะไรแม่
Daddy? Fishy? Fishy! Wake up! Wake up! Oh no!
ตอนนั้นอยู่ประมาณอายุเท่าไหร่
อนุบาลเลย
โอ้โห
โอ้โหอนุบาลเลยเหรอ
จำได้
เลี้ยงสัตว์ตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอ
อืม
ผมจำได้
เขาเรียกว่ามีพรสวรรค์
ไม่
ไม่มันสรรหา
จริงมันหลังจากเนี้ย
อ๋อหลังจากนี้ <laughs> หลังจากนี้
เออนี่
คือต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเลี้ยงแต่ปลาอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
แต่เลี้ยงแล้วก็ตายแม่ก็ซื้อมาให้เราก็ทำตายอีกจนมาเริ่มมาศึกษาจริงจังช่วงมหนึ่ง
ขัดเกลาฝีมือ
เริ่มมาขัดเกลาช่วงมหนึ่งถึงสามตอนนั้นไปร้านปลาแล้วก็ไปเจอกับปลาแปลกๆหน้าตาเหมือนปลาช่อนแต่สีมีเหลืองๆอะไรไม่รู้เราเห็นมันสวยดีก็เลยซื้อมา
อืม
อ่ะแล้วปลาอะไร
นั่นคือปลาอะไร
ปลาชะโด
อ๋อปลาชะโด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาชะโด
มึง up level จากปลาทองมาเรื่อยๆมาชะโด
จากปลาทอง
เปล่าก่อนก่อทองนั้นเราก็ต้องเลี้ยงอะไรที่มันคลาสสิกหน่อยสุมาตาเทวดา
อ๋อ basic หน่อยอ๋ออ๋อ
อะไรงั้นเรียกว่าไงดีตอนนั้นไม่รู้ว่าให้กินอะไรเราก็อาหารโรยอาหารเม็ดอาหารปลาทอง
อืม
หรือว่าลายแดงอะไรงั้น
แต่ปลาชะโดนี่ไม่ได้กินแบบนั้นใช่ไหม
ใช่มันไม่ได้กินอย่างนั้น <laughs> กูเรียกอย่างนั้น
ถามหน่อยปลาทองตัวนั้นไปไหน
อ่า
ตายห่าตั้งแต่อนุบาล
มันก็บอกอยู่ว่าเลี้ยงตายเลี้ยงตาย
อ๋อเลี้ยงตายเลี้ยงตาย
มันถึงจะมีปลาชะโดที่อัปเกรดมาด้วย
อ๋อตัวต่อไปคือตัวอะไร
ตัวต่อไปก็ นั่นแหละครับก็พวกปลาเดี๋ยวผมจะรวมๆให้ปลา alligator ปลา alligator พวก rat tail อะไรปลาที่มันแบบกินเนื้อทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมดเลยนะที่หาซื้อได้ในช่วงนั้น
อืม อืมสมัยนั้นคือเอาปลาทองให้กิน
อืม
อืมเออเออมีนะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ย อย่าบอกนะปลาทองตัวแรกอะ
อะไร อะไรวะ
คือ
กูว่าแล้วมันหายไปไหน
คือช่วงโรงเรียนผมจะมีงานตักปลาเพราะผมเป็นคนที่ตักปลาเก่งมาก
อ๋อ
ก็ตักมา
ใช่ตรงมัธยมปะ
เออใช่
ที่เขาจัดนิทรรศการใช่
ใช
อ่าทีนี้กู
่
เออ
ไม่รู้แล้วอ่ะแม่งอยู่โรงเรียนเดียวกันกูไม่รู้แล้ว
อยู่โรงเรียนเดียวกันอยู่โรงเรียนเดียวกันรู้รู้
กูไม่รู้แล้ว
ก็คือตอนนั้นมันจะเป็นนิทรรศการ
ก็ ใช่
แล้วได้มีให้ตักปลาเยอะๆตอนนั้นอะผมมาตักปลาไปแบบถุงใหญ่เลยนะเสร็จแล้วผมไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนเว้ย
ตัก เอาไปต้มอย่างงี้ไหมทอดหรือไง
ไม่ ไม่ดิกูไม่โหดร้ายขนาดนั้น
อย่าเพิ่งขัด
อ๋อ
ตอนนั้นกูป.5 กูตักมาปุ๊บแบบเยอะมากแล้วแบบไม่อยากให้แม่รู้กูก็แบบมีบ่อปลาข้างบ้านเป็นบ่อน้ำนิ่งๆแล้วกูก็เอาถุงนั้นอะถุงที่มีปลาเยอะๆอะเทลงไป
อ่าอ่าเป็นบ่อเลย
เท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 แล้วก็ในใจตอนนั้นอ่ะกูเป็นเด็กๆไงกูมีความแบบความรักสัตว์อ่ะกูก็แบบ
หน้ามึงจิตมากเลยอะตอนนั้นหน้ามึงจิตเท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 หน้ามึงจิตมากเลยโอ้มึงแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนั้นน่ะกูคิดไว้ในใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจะเอาอาหารมาให้มันทุกวัน
เฮ้ย
เอ
อืม
อ่าอ่า
อแต่ว่าจะไม่ให้แม่รู้
อ๋อแอบแอบแม่เลี้ยงอะแหละเออแอบแม่เลี้ยง
เออ สุดท้ายเว้ย
อ่า
กูไปซื้อถุงอาหารปลามาแบบใหญ่ๆเลยแล้วกูเททีเดียวหมดเลย
อ่า อ่า มึงคิดว่าเป็นแบบอยู่ในวัดหรืออะไรเงี้ยคลองข้างวัดเลย
<laughs> กูเททีเดียวหมดเลยเททีเดียวหมดแล้วกูก็
เฮีย
ไม่ยุ่งกับมันเลยปีหนึ่ง ตอนนั้นเด็กๆไงคิดไงว่าแบบเฮ้ยเทอาหารไว้
อ๋อปล่อย มันหิวมันก็คงกินเองแหละเออวางไว้ตรงนั้นแหละเออ
<laughs> สรุปแม่งตายอนาถหมดเลย
ข้ามสายพันธุ์มาได้ไงหมายถึงว่าจากนั้นเลี้ยงปลามาเนี่ยหลัง
ครับ
จะข้ามสายพันธุ์ไปตัวไหนต่อ
อ๋อตอนแรกเลยก็ มันเป็นธรรมดาแต่คราวนี้มันจะพิเศษกว่าหน่อยคือช่วงวันเด็กใช่ปะเรา
อืม
ตอนนั้นเราเห็นกระต่าย แม่งน่าเลี้ยงมากขอแม่ซื้อจริงๆไม่ได้ขอหรอกก็ซื้อมาแล้วก็โดนด่าทีหลัง
อืม
แล้วก็ค่อยขอทีหลัง
<laughs> ใช่
ก็เลยได้เลี้ยงเลย
ก็เหมือนไอ้เนี่ยแอบแม่เลี้ยงแต่แม่ไม่รู้วันนี้
อันนั้นคือกูกะมาฆ่าทิ้งเลย
พอเลี้ยงไปสักวันหนึ่งเลยนะแค่วันเดียวนะ
อ่า
อืม
ตาย
ตายเลยโอ้โห
ก็ตายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้ว่าไอ้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันยังไม่หย่านมเลยมัน
อ๋อ
อ๋อ
ที่เขาบอกกระต่ายแคะกระต่ายแคะที่ซื้องานวัดหรือว่าวันเด็กอะไรเงี้ยนะ จริงๆมันยังไม่หย่านมแล้วคนซื้อมาก็นั่นแหละไม่รอดไม่รอดจนโตหรอกก็คือแคะเลยตาย
อืม
อืมแค่
ตอนเด็กไปเลย
ก็โหแย่นะ
อืม
โหดหู่เลยอะ
หมายถึง
รายการสนุกสนุกกูจบเลยอะ
เออเชี่ยพูด
รายการสนุก
ดราม่าเลยเลย
เหี้ย
<laughs> ซื้อไอ้กระต่ายพวกนี้มานี่มันเป็นอะไรที่ไม่ดีใช่ไหม
ใช่มันเราก็ต้องดูก่อน
ใช่คือเราต้องบอกกับ คนดูไว้ก่อนอย่างนี้ว่าเวลาเราจะซื้อเลี้ยงสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราแบบต้องศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่จะเลี้ยงเหมือนพี่ณรงค์ที่ขัดเกลามาแล้วแต่อันนี้มันขัดช้าไป
มันก็เลยตายก่อน
<laughs> ทางข้อก
แต่ถ้าเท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 เลยเนี่ย
แล้วไงต่อ อ่ะ
ตาย
ไอ้นี่ฆาตกร <laughs> ไม่ได้อยากเลี้ยงฆาตกรแล้วทีเนี้ยหลังจากเลี้ยงกระต่ายเสร็จเนี่ยเราไปไหนต่อ
ก็อยู่ๆพ่อก็แบบอุ้ยเห็นลูกเศร้าพ่อก็เลยซื้อมาใหม่ให้
อืม
ซื้อกระต่ายตัวใหม่
เออ
แล้วก็ตายเหมือนเดิม
เปล่าเอออันนี้เลี้ยงรอดอันนี้
เฮ้ยเลี้ยงรอดเหรอ
เฮ้ย
เลี้ยงรอดเออเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงหย่านมแล้วแล้วเราก็ศึกษามาอีกนิดนึง
อ๋อ
หมายถึงรอดออกจากนรกแล้วก็ออกจากบ้านไปเลย
เออใช่อย่างนั้น เอ้ยออกจากบ้านคือไปอยู่ต่างจังหวัด
<laughs>
อ๋อ
ไปให้ย่าเลี้ยงเพราะว่ามันไปกัดสายทีวี
แล้วทีเนี้ยมันเริ่มเลี้ยงพวก แปลกๆเลยอย่างกระรอกอย่างชูก้าไกลเดอร์อย่างเงี้ย เริ่มมาเลี้ยงก่อนได้ไง
อย่างที่ผมบอกจากกระต่ายอะอยู่ๆพ่อวันไหนไม่รู้แนะนำไปทูปะกันป่ะลูกไปพ่อเห็นมีกระรอกด้วยเออถ้ากระรอกเออตอนนั้นเราก็ซื้อมาเออกระรอกสวนซื้อมาอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ตายอีกแล้ว
อ๋อ อ่า
คือเรียกว่าไงคือไม่ยอมอ่ะมันแบบ
ยังไง
เออกูต้องเลี้ยงรอดให้ได้แค่นั้น
ยังไง เออ
อืมต้องรอให้ได้
พอมีตัวใหม่มาตัวใหม่ตัวไหน
ก็อยู่ได้เกือบเกือบปีหนึ่งเลยนะ
อืมแล้วเป็นไงต่อ
ตาย
อ้าวทำไมอ่ะ
ตายเพราะว่าตอนนั้นเหมือนทางโรงเรียนพาเราไปเข้าค่าย
อืม
พาเราไปเข้าค่ายไม่มีคนดูแลประมาณ3 วันใช่ไหมจริงๆก็ฝากน้องฝากแม่ดูแลแหละแต่เหมือนมันจะ
อืม ป่วยอย่างนี้เหรอ
ตายเพราะสาเหตุอะไรบางอย่าง
ตาพอหลังจากตายปุ๊บไม่ยอมอีก
อืม
อยากจะเลี้ยงกระรอก
ใช่
ก็ตัวใหม่มา
ก็
สะเอาถามจริงสะสมกองทัพปะเนี่ย
แบบ
สะสมกองทัพปะเนี่ย
มึงปลุกเสกซอมบี้หรืออะไรวะเออผีสัตว์อะไรเนี่ย
เออถ้าเกิดปลุกเสกมาได้นี่โอ้โหเยอะมากเลยนะ <laughs> ตายนะ
โอเคโอเคมาตัวต่อไป
นี่เลยไอ้นี่ตอนแรกมากับกระรอกแต่เพื่อนที่มันมาด้วย
อืม
หายไปละ
อืม
ไม่นะเพื่อนฉัน
ตอนแรกนึกว่าแบบเออคิดโอ้ตัวต้องเป็นพันอ่ะเอ้ยจะซื้อมาเลี้ยงได้เหรอ
นี่ไง
บอกนะ
นี่ไง
นี่ไง
อยู่ตรงนี้
ผมอยู่นี่แล้ว
อยู่ตรงนี้ไง
ใช่
อันตัวนี้อยู่มากี่ปีอะ
เลี้ยงรอด ตัวนี้เกือบนะประมาณ4 ปีกว่าๆ
อืม
4 ปีกว่า
ยังไม่วายซื้ออีก
ๆตอนนั้นเป็นวันเกิดพ่อเสนอซื้อให้เลยแล้วก็
ใช่ไหม
เพราะจริงๆพ่อก็เหนื่อยใจแหละตอนซื้อให้
ตายอีกแล้วหลอดหลุดตายไม่ตายก็หลุดไม่หลุดก็ตาย
ตอนนี้ก็ ซื้อตอนนี้บอกเลยตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ยยังมีชีวิตอยู่เหรอ
ก็คือกระรอกดงก็ฟูมินั่นเอง
อ๋อฟูมิ
ฟูมิเนี่ยอยู่มากี่ปีแล้ว
ตอนนี้จะครบ2
ถึงปีไหม
ขวบแล้ว
อืม
ตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ซื้ออีกใช่ไหม
ครับซื้ออีกซื้อมาเอามาเป็นเพื่อนแต่ก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเพราะว่ามันดุ
อันนี้คือกรอกอะไรนะ
กระรอกดงดงเกาะทอง
ฟูมิ ดงกรอกทอง
กระรอกตัวต่อไปก็เป็นอันนี้ก็แปลกเหมือนกันสำหรับกระรอกนะคือแปลกเลยนะปกติจะเป็นเทาท้องขาวกระสวนแต่ที่คราวนี้ซื้อมาเป็นกระรอกสมิง
อืม กระรอกสมิง
คือยังไง
เหมือนแดงสมิงเลย
นี่มันก็ถือของไม่ได้ดิเขาบอกว่าเสือสมิงถือของไม่ได้
เอ้ยปลากลับบ้านปิดรายการ แน่ไอสัตว์
ไม่ใช่บ้านกูนะ
อะไร กระรอกสมิง
อ่า
อ่าตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้อันนี้บอกเลยว่าเลี้ยงมานานเหมือนกันแต่ว่าเสียไปละ
อืม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาแบบอยู่ๆเขาก็ช็อกตายไป
อืม
แค่นั้น
อ่ะตัวต่อไปเลยที่ซื้อมา
เอางี้หน่อยน้องๆที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้
น้องๆที่ยังมีชีวิตอยู่
อ่า
สรรพสัตว์ที่ยังหลงเหลืออยู่
ใช่ตอนมีตัวไหนบ้างตัวนี้อ่ะผ่านไปแล้วตัวนี้ไม่สำคัญแล้วเอาออกไป
ก็มี ไป คุก
<laughs> ไม่สำคัญแล้ว
ลงไปก่อนนะ
<laughs> อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เรื่อยๆ โอเค
นี่คืองูพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นงูหัวกะโหลกท้องดำ
อืม
อืม
ปกติมันจะท้องขาวๆนะแต่อันนี้จะท้องดำ
ต้องบอกน้องๆไว้ก่อนเลยที่จะเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้นะฮะที่แบบจะเลี้ยงเหมือนนรนได้เนี่ยก็ต้องศึกษาก่อน
นี่โอ้โหมันดูสวยมากนะขอสัมผัสหน่อย ขอสัมผัสหน่อย
งูพวกนี้นี่อันตรายไหม
ไม่นะ ผม
สำหรับนรน
ไม่คือเอาง่ายคือมันไม่อันตรายเลยเนี่ยผมจับอยู่มันเหมือนแบบเหมือนจิ้งจกอ่ะเหมือนจิ้งจกโง่ๆตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นงูพิษอ่อนซึ่งมีผลกับพวกปลาตัวเล็กๆเท่านั้นเขาเป็นงูกินปลากับคนนี่แทบจะไม่มีผลเลยนะอันนี้
อันนี้ตัวเล็กอยู่ใช่ไหม
ใช่ตัวเล็กมันจะตัวใหญ่ได้กว่านี้อีก
อืม
แล้วสำหรับสัตว์พวกนี้นี่มันดุไหมสำหรับ
ดุไหม
อืม กับการที่แบบมือใหม่หัดเลี้ยงหรืออะไรเงี้ย
มัน งูใหม่หัดเลี้ยงจริงๆงูหัวกะโหลกเป็นงูที่นิสัยดีมากนะนิสัยดีแต่ว่าตอนหิวเนี่ยช่วงจับจังหวะแรกเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมเอาขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ตัวเนี่ยบางตัวมันจะแบบเฮ้ยอานะ
เฮ้ยฉกแม่งเลย
กินแม่งเลย <laughs> อะไรประมาณนั้น
งาบเขาให้
ผิวสัมผัสเนี่ยผมรู้สึกเหมือนจับเบาะรถยนต์เลยนะ
เบาะรถยนต์
มันจะขืดๆใช่ไหม
ไม่ใช่เบาะรถยนต์มันเป็นเบาะมอไซค์อะ
มันแห้งๆขืดๆอ่ะ
เบาะเออ คืดๆอะโอเคมาตัวต่อไปเลยดีกว่า <laughs> นี่ดูคนเต้นนะดูคนเต้น
อุ้ย
เฮ้ย เราอะ
บอกแล้วอย่ามาบ้านนี้ แล้วนี่นะตัวแทน
แต่ตัวแทนวะไอ้เหี้ย
อุ้ย อย่าอย่า เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาออกไป มันเหี้ยนี่หว่า
เฮ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิ มันมีพิษไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีไอ้คือที่เขาบอกว่าตะกรวดมันมีพิษหรืออะไรเงี้ยจริงๆก็คือ
แต่ มัน มันเป็นแบคทีเรียปะใช่ไหม
ใช่แบคทีเรีย
แบคทีเรียบนในน้ำลายอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดเราให้กินของที่มัน
มานั่งดีเต็นท์มานั่งดีเต็นท์
อีไม่เอาไอ้เหี้ยกูกลัวกูกลัวจริงกูกลัวจริงๆกูกลัวจริง
เต็นท์มานั่งดิ
ไอ้เหี้ยเดอะสเปซห่างเหี้ย
ๆไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขอจับเออ
เหี้ย
ขอจับมากเลยขอจับหน่อยนะ อุ้ย อุ้ยดีอ่ะบอดรถยนต์อีกแล้ว
บอลรถยนต์
บอดรถยนต์อีกแล้ว
เล็บ
เล็บ
น้ำหนึ่งเพื่อนกูเป็นไงบ้างวะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันในตา
ข้าฉันให้ตายดีกว่า เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่าน้องมิลิมครับ
มิลิมสายพันธุ์
มิลิม สายพันธุ์อันนี้เป็นตะกวดแม่น้ำไนล์ Nile monitor
นายมอนิเตอร์
ใช่
เป็นแบบหน้าจอ
คนละมอ
จริงๆจริงๆมอนิเตอร์เนี่ยที่เขาเรียกเขาว่า
กู ว่ากูจะไม่เล่นแล้วนะ
เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันชอบยืนสองขาแล้วก็แบบทำตัวเหมือนกล้องวงจรปิดหันไปนู่นหันไปนี่
อ๋อมอนิเตอร์
เหมือนประมาณนั้น
มันเป็นยังไงครับนิสัยมันเป็นยังไงเลี้ยงยากไหม
นิสัยจริงๆนะ ถ้าเทียบกับไออีกหนึ่งสายพันธุ์เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะแต่ว่า
อืม
อันเนี้ยค่อนข้างจะเลี้ยงยากเลย
โอ้โหทำไมอ่ะ
ยากอย่างแรกเลยเนี่ยเห็นปะมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่คือไอตัวเนี้ยถือว่านิสัยดีนะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นเนี่ยหันหัวมากัดเลย
อุ้ย
น้ำหนึ่งเพื่อนกูเป็นไงบ้างวะ
พิธีกรอีกคน
ถ่ายต่อเลยถ่ายต่อเลย
พิธีกรอีกคนเราหายไปไหนวะ น่ารักนะส่วนตัวแบบชอบมากแต่
น่าจิ้มลิ้ม
เล็บคมไปหน่อยเฮ้ย
พวกนี้สีจะสวยกว่า น้อง น้องตัวเงินตัวทองบ้านเราหน่อยนะไอ้พวกนี้พอโตไปสีมันจะออกแบบมรกตมรกตนิดนึง
เฮ้ย น่าสนใจน่าสนใจ
เนี่ยแค่ตอนนี้ก็เขียวแล้ว
เขียว
เฮ้ยนี่ไม่ใช่อาหารที่บ้านเหรอ
ตัวต่อไปเลยดีกว่าเนาะ
ตัวต่อไปเลยมาหมดคิว
หมดคิวแล้วครับหมดคิวแล้วนะครับ
เย่
อ่ะหมดคิวแล้วไม่กลับมาเหรอ
เย่ คือแบบโซนฝั่งนู้นกูสามารถไปดู
โอ้ย
อุ้ยมันเหมือนเลยอ่ะเหี้ยไป
เฮ้ยโดนอยู่นิ่งๆหน่อยโฟกัสอยู่
หน้าเต็นท์ดูหน้าเต็นท์
เหี้ย ไอ้นรนมึงอยากเข้ามานะ เหี้ยมึงตายแล้วกูบอกเลยเหี้ยมึงตายแล้ว
โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย
เฮ้ยตัวนี้เป็นไง
เห็นอย่างนี้หน้าตาใครก็ปลอมแต่เป็นอีกัวน่านะอันนี้
อุ้ยหนังมันย่นๆนะ
ใช่
ขอจับหน่อย
อันนี้ texture จะต่างไปนิดนึง
บอร์ดรถยนต์รุ่นใหม่
ไอ้นี่ก็บอกแล้วจน
มึงเป็นอะไรกับบอกรถยนต์เนี่ย
ผมก็สงสัยนะแบบรถยนต์เดี๋ยวนี้เขาใช้
นี่ไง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 
ยังคุมอยู่คุมอยู่
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
มึงมันจะพุ่งมาทางนี้
ไม่ นรนเขาควบคุมได้ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้
สายพันธุ์อะไร
ยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่ว่าสายพันธุ์เป็น สไปนี่เทลอีกัวน่า
อืม
หรืออีกัวน่าหางหนาม
นี่
เอะ
นี่โอ้โหเป็นไงตัวนี้ดื้อไหม
ก็
เลี้ยงยากแค่ไหน
ดื้อจริงๆปกติไอ้พวกนี้ไม่ค่อยชอบให้จับตัวเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้ก็พอนิ่งขึ้นมานิดนึง นิ่งๆนะ <laughs> นิ่งขึ้นมาหน่อยนะ
นิ่งเลยกูเลยนิ่งเลย
ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ที่เขาเรียกว่าอีกัวน่าหางหนามนี่ไอ้ตรงนี้
โอ้ย
มันจะเป็นหนามๆหมดเลย
ดู
เหี้ยมันคือจิ้งจกใส่เกราะเว้ย
เฮ้ยมันถ้าเกิดว่าผมรูปมาอย่างเงี้ย
รูปมาอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้ารูปสูงขึ้นเนี่ย
มันจะ ไม่เป็นไรแต่ถ้ารูปกลับไปอ่ะแม่งเป็นหนามเลยนะเว้ย
เลือดเลย เป็นเลือดเลย
เฮ้ยใช้ได้แล้วมันปกติกินอะไรครับไอ้พวกนี้
ปกติถ้าอีกัวน่าปกติจะกินผักอย่างเดียวครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นกินทั้ง เนื้อและผัก
กินในเต็นท์ได้ปะ
มึงเข้ามาเด็
กินแล้วป่วยเปล่าๆอย่ากิน
เหี้ยเหี้ย
ตัวต่อไปเลยดีกว่า
โอเคตัวต่อไป
ไอตัวนี้กัดหน่อยนะ
หมด หมดยังสายพันธุ์นี้หมดยัง
เว้ย น่ากลัว มันเป็น
อย่าเข้ามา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 เย้
EP นี้เหนื่อยมาก
อันนี้จะเป็นตะกรวดที่ เรียกไงดีที่มือใหม่เขาจะหัดเลย เรียกว่าถ้าเกิดสมมติคนอยู่ๆเขาอยากเลี้ยงตะกรวดขึ้นมาเนี่ยเขาจะซื้อสายพันธุ์นี้มาเลี้ยง
สายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้จะเป็นซาวันน่ามอนิเตอร์
มีจับเหงือก
คือตะกรวดซาวันน่านะ
อ่า ชื่ออะไรครับมีชื่อไหม
อันนี้ชื่อโลคุ
โลคุ
เพื่อนตั้งให้แปลว่าคำรามนะ
ไหนขอลองสัมผัส
สัมผัสเดี๋ยวล็อกหัวไว้ให้
อ่ะยางรถ <laughs> บอกที่ใด
เฮ้ย ยางรถจักรยาน
กูว่าเอามาเปรียบเทียบเฮียไม่ได้เฮียนะ
ไอ้สองเนี้ยปกติดี
เฮ้ยดีอ่ะ
ไกลๆแล้วตอนเนี้ย
ผมว่าตัวเนี้ยมันอ้วนๆน่ารักน่ารักป้อมๆนะ
อ้วนๆเล็บก็คมนะแต่ว่าก็ไม่ได้คมขนาดนั้นไอ้พวกนี้จะเน้นพวกแรงมาก
เล็บเป็นไงคมไหม
โอ้แม่เจ้าแม่เจ้าเลือดเลือดเลือด
เลือด เลือดเลยอ่ะไม่ใช่
เฮีย
เดี๋ยวผมจะลองไอ้นี่นะ
อ่ะเป็นไง น่ารักว่ะ
อย่าอย่าอย่ามึงอย่าปล่อยเทียนนี้เลยได้เดี๋ยวหล่น
เรียบร้อยเรียบร้อย รู้มันจริงๆมันก็พุ่งมันจะพุ่งไปแหละ
ใช่ รู้พ่อมึงจำไม่ทันอยู่
จับพันไอ้นี่มันจะออกช้านิดนึง
ดีแล้ว
ออกตัวช้าที่บอก
เห็นได้ข่าวว่ามันโง่ๆใช่
ใช่มันโง่เพราะว่ามันเห็นอะไรก็เป็นอาหารหรือว่า
อย่าบอกเมื่อกี้ที่มันพุ่งมามันจะแดกกูอะ
ไม่คืออันนี้กลัวมือมากกว่ามัน
ว่ากลัวมัน
กูอยากลองอ่ะกูอยากลองอ่ะ
ลองเลย
มึงก็สรรหาเฮ้ยอยากให้มันมึงฟังไปตรงนู้นได้ไหมให้มันพุ่งไปตรงนู้นน่ะไอ้เหี้ยเอ้ยอย่า ไม่เอา
นนท์กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนดีกว่า
จริงๆไอ้พวกเนี้ย เนี่ยไม่แตะมันก็ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะเอาออกคืน
จริงๆไอ้พวกเนี้ยมัน เรียกไงดิมันจะไม่ค่อยกัดมากกว่าไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องการฟาดหาง
อืมฟาดหาง
พวกตะกรวดใช่ฟาดหางไอ้ตัวที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นอีกัวน่าหรือว่า ตัวตะกวดแม่น้ำไนล์เนี่ยพวกนี้ก็เน้นฟาดหางกันหมดยกเว้นว่าถ้าเกิดจวนตัวจริงๆถึงจะใช้กัด
แง่งอแง่งอแง่งองะงะไอเต้นตาย
จริงๆเหนื่อยใจกับมันมากเลยนะเพราะว่ามันทำตัว
โอเคมาตัวต่อไปเลยดีกว่า
รู้สึก ก่อนที่เพื่อนกูจะไม่ไหว
เฮ้ยอย่ามันจะสะบัดหางตรงนี้สิ กูปลอดภัยยังไง
แล้วจริงๆอยู่ในกล่องแต่ว่าอันนี้บอกเลยว่าอันตรายที่สุดในบ้านตอนช่วงเวลานี้
อย่าให้มันออกมาดีกว่า <laughs> เราดูในกล่องกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ
อู้อ๋อตกใจหมดตกใจหมดอาหารอาหารอันนี้คืออาหารนะครับ
ไม่อาหาร
คือ อุ้ยเย้ ไอ้เหี้ยอาหารมันน่ากลัวกว่าอีกอะเอาจริงๆป่ะ
แม่ง แทนที่จะกลัวงูมีพิษระดับฆ่าคนได้อะแม่งกลัวอาหาร
เฮีย
เดสกับทั้งทีเร็ว
เต็นท์เราต้องดำเนินรายการนะ
ไปเหมียว
โอเคมา มีกี่ตัวเนี่ยดูเหมือนมีหลายตัวเลย
มี3ตัวในนี้
มีสามตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวตอนแรกต้องบอกไว้ก่อนว่าทีแรกอะไปซื้อมาแค่ตัวเดียวแต่พอมาบ้านมันเท่านั้นอะมันงอกมาอีกไหนสองตัวก็ไม่รู้ สรุปนี่มีชื่อกันไหมสามตัวนี้มีชื่อกันไหม
มีชื่อมีแค่ตัวเดียวแล้วก็ 2สายพันธุ์
อ๋อ เอางูเขียวหางไหม้นี่มีแยกสายพันธุ์ด้วยเหรอ
มี มีแยกสายพันธุ์
อันไหนบ้างอันไหนคือสายพันธุ์ไหนบ้าง
เล็บใครวะเนี่ย
ยี่
อะไร
ยี่มันปีนมันปีนนะมันปีนนะ
อย่างด้านบนนี้2ตัวที่เห็น
อืม
อันนี้จะเป็นงูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองนะ
อืม
อืม
ชื่อมีชื่อไหม
ชื่อมีตัวเดียวชื่อสโลวี่ตัวผู้
สโลวี่ตัวเดียว
นี่ตากล้องเอาตั้งให้
ตัวผู้จะมีลายตรงนี้ลายสีขาวตรงข้างๆลำตัวตัวเมียจะไม่มีตัวเมียมันจะไล่สีไปเลย
อืม
เดี๋ยวไปได้เก็บอินเสิร์ตทีหลังแล้วกัน
แต่เห็นเขาบอกว่าตัวเด็กนี่มันดูยากใช่ไหม
ใช่
ตอนเด็กๆอืม
แต่อันนี้โตมาพอที่เราจะดูได้ละ
อืม
ประมาณนั้น
แล้วตัวด้านล่างนี่คือพันธุ์อะไร
งูเขียวหางไหม้ตาโตครับ
แล้วอย่างนี้นี่งูมันทำไมมันอยู่ด้วยกันได้อะ
ทำไมมันอยู่ด้วยกันได้ก็จะเรียกไงดีเป็นงูต้นไม้นะงูต้นไม้มันก็นึกว่าเออนั่นแหละญาติมันก็อยู่ด้วยกันได้แต่ยกเว้นว่าจะเป็นพวกแบบที่มันกินงูด้วยกันเองอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อ๋อ
บางสายพันธุ์แต่เอาจริงๆพวกนี้ก็คือพิษอะถามว่าแรงไหมรุนแรงแต่ว่าไม่ถึงตายยกเว้นคนที่แพ้นะ
อืมตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ
อันนี้เก็บก่อนนี่เก็บก่อน
เก็บก่อนนะ
อ่ะเราถือไม้แล้ว
เฮ้ยมึงเอาจิ้งจกไปฝั่งนู้นได้ไหมเอาจิ้งจกหันไปฝั่งนู้นแล้วนะรนกูไหว้แหละ
ไม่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 มึงก็มานี่ดิมึงก็มานั่งที่เดิม
เฮ้ยกูกลัวกูกลัวกูกลัวจริงๆ
มึงก็มานั่งที่เดิม
ก็รู้แต่กูระแวงกูระแวงอันนี้เรื่องจริงกูระแวง
มึงมานั่งที่เดิมดี
เย้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มึงแค่มานั่งที่เดิมเว้ยก็จบแล้ว
ไม่ ไม่ได้กูรับไม่ได้
มันไม่ออกจากกล่องแน่นอน
เออกูรู้ มันไม่ได้จริงๆเว้ยกูกลัว
มา ขอกล้องนิ่งๆหน่อย นี่ตัวนี้เรียกว่าเป็นคีย์หลักของช่องนี้เลยก็ว่าได้
มองกล้องดิอย่ามองหน้าดิ
รู้สึกไงครับ
ไอ้พวกขี้แก๊กไอ้พวกขี้แก๊กพ่อกูได้ออกแล้วพ่อกูได้เอาทีวีแล้ว
เฮ้ย
ไอ้นั่นกล้องนั่นกล้องเหรอนั่นกล้องเหรออู้หู
โอเคอันนี้เป็นกระรอกสายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้จะเป็นกระรอกดงเกาะทอง
อ๋อตัวนี้ที่บอกใช่ไหม
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวออกงานชอบออกไปเที่ยว บ่อยๆ จริงๆกระรอกเนี้ยบอกเลยนะว่าเป็นกระรอกที่นิสัยดีมากนะกระรอกดงเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะนิสัยดีเลยถ้าเกิดเทียบกับกระรอกสายพันธุ์อื่นๆนะ แต่ก็แล้วแต่ตัวด้วยกระรอกเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกไงอะ สมมตินะถ้าเกิดคนชอบสวยๆเขาจะไปซื้อพวกเทาท้องขาวอะไรอย่างงี้กัน
อืม
นิ่งๆได้ไหม
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆแต่ขอร้อง
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไงออกกล้องตื่นเต้น
เนี่ย
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่พันธุ์เนี้ยคือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับหมาในพวกกระรอกด้วยกันเองนะอันนี้จะเหมือนพวกฮัสกี้เลย คล้ายๆเพราะว่ามันจะ
อารมณ์ประมาณนั้น ดิดดิด
ดีดๆจริงๆกระรอกทุกตัวมันก็ซนทุกตัวแหละ
ได้ข่าวไอ้นี่มันแหกกรงได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค
แต่อันนี้เป็นกรงใหม่เลยไม่รู้วิธี
อ๋อ ต้องศึกษาก่อน อ๋อนี่เอาอันนี้
เอานี่คือสำรวจใช่ไหม
สำรวจอยู่มันแหกตรงไหนได้บ้าง
กรงใหม่ไม่รู้วิธี
เก็บข้อมูล
เก็บข้อมูล ตรงไหนบ้างนะ
เฮ้ย
puzzle <laughs> อ่ะจบไปแล้วกับบ้านของคุณนรนนะฮะเลี้ยงสัตว์ แปลกๆวันนี้เหนื่อยมากนะฮะสำหรับคุณเต็นท์นะฮะเหนื่อยมาก
จบสักที
<laughs> โอเคครับฝากช่องคุณนรนไว้ด้วยนะครับผม
นรน Exotic ครับ แค่นั้น
<coughs> ผู้ติดตาม
ขาย
14,000
ใช่ขายของหน่อยขายของหน่อยแบบคนมาดูช่องอิ่วอะไรเงี้ยเออ
14,000 ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับความรู้เรื่องสัตว์ต่างๆนะครับ นั่นแหละแล้วก็เอามาโชว์มา อะไรอย่างนี้บ้างนิ่งๆได้ไหม
แม่งดิ้นชิบหาย โอเค
สำรวจอยู่
ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับผมที่ Facebook EWStudio นะครับแล้วก็ทาง YouTube EWStudio นะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนนะชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมนะกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
ปิดช่อง <laughs> เอ้ยไอ้กอซิลล่า
อะไรนะบอกทักทายข้างหลังหน่อย
ไปตายซะ